สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ช่องที่ทำทองม้วนสดทองม้วนกรอบแล้วก็ทองพับนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่เรากำลังถ่ายทำคลิปอยู่นี้ค่ะที่ทำคลิปอยู่นี้ก็คือทองพับ เคลใบเตยนะคะ รสเคลใบเตย อันนี้ทำตามออเดอร์นะคะ เคลเพราะว่าผักเคลนี่ราคาแพง นะคะถุงนี้จะอยู่ที่35 บาทนะคะไม่ใช่3ถุงร้อยนะคะเราขายเต็มราคาเลย เพราะว่าแพคเกจจิ้งเราทำนะคะต้อนรับปีใหม่ อันนี้ก็คือลูกค้าสั่งไป85ชุด นะคะ เราสั่งทำตาม ออเดอร์นะคะเราทำตามคำสั่งออเดอร์ นี่นะคะแพคเกจจิ้งของเราก็จะเป็น สีชมพูสีเขียวนะคะแล้วก็สรรพคุณเราจะติดตรงนี้นะคะชื่อร้านสรรพคุณพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ อันนี้นะคืออันนี้นะคะเช้านี้เราเตรียมส่งแล้วนะคะที่กรุงเทพคริสเตียนเรียบร้อยแล้ว นะคะเราเตรียมบรรจุลงนะคะพร้อมส่ง เดี๋ยวยังไงนะคะ เราขอบรรจุลง กล่องก่อนเดี๋ยวเตรียมไปส่งนะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูตอนเสร็จนะคะ ส่วนอันนี้เป็นทองม้วนนะคะตัวอย่างเสนอสินค้า ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อสั่งนะคะกิฟต์เซตตัวนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่นะคะอยู่ใน1กล่องนี้จะมี3ถุงนะคะแล้วแต่ว่าจะเอารสอะไรบ้างเนาะอันนี้คือเราจัดให้นะคะอันนี้เราเสนอ นะคะตัวอย่าง แล้วก็จะเอามาลงแบบนี้นะคะ ก็มีเคลด้วยนะคะในนี้ก็มีสินค้าเคลด้วยนะคะเพราะว่า เซ็ต85ถุงนี้ลูกค้าเขาไม่ได้สั่งทองม้วนเลยเพราะฉะนั้นเป็นลูกค้าใหม่ด้วย เขาสั่งทองพับอย่างเดียวนะคะลูกค้าก็เลย เราก็เลยจะเสนอ เป็นทองม้วนนะคะทองม้วนด้วยนะคะ เนี่ย3ถุงนะคะชุดนี้นะคะปีใหม่ใครสนใจจะอยู่ที่100 บาทนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะบรรจุข้างล่างนะคะชั้นละ10ชั้นละ10พอได้10เราก็จะวางบับเบิ้ลแบบนี้นะคะ เพื่อกันกระแทก เราดูแลสินค้าให้ลูกค้านะคะแบบพิถีพิถันเลยเนาะ ไม่ได้นะคะ เคลมคืนนะ ถ้ามันแตกนะคะ เคลมคืน แต่เรารับประกันนะคะ เราส่งถึงที่เลย นะ ใกล้ๆนะคะ เราจะต้องดู ค่าขนส่งเนาะ อีกทีนะคะ บางที่เราจะอาจจะเก็บค่าส่งนะคะ แต่ก็แล้วแต่ที่นะคะ นี้ชั้นที่2แล้ว ฮะ หมายความว่า ปึกหนึ่งมันมี22เหรอ นี่ไง นี่เอาสีนี้ลงมาก่อนชมพูเข้มเนี่ย เนี่ย สรุปแล้วมันไม่ใช่20หรอ22หรอ ไอแพ็คกระดาษเนี่ย แพ็คกระดาษฐานรองนี้จะเป็นราคาพิเศษนะ และทำพิเศษด้วยนะคะ เฉพาะปีใหม่ เราคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยการแพ็กเกจจิ้งสวยๆนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะ30 3ชั้น ชั้นละ10ก็30แล้วนะคะ โอเค เอาสีชมพูมา อีก สีเขียวเราค่อยลงลังเดียวสีเขียว ใครสนใจนะคะ ปีใหม่เป็นของฝาก นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครจะไปต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ออเดอร์เราก็มาไล่ๆเรียงๆเลยนะคะ ทุกวัน เราค้างออเดอร์อยู่นะคะ ตอนนี้คือเราจะทำใหม่ตลอดนะคะ ใหม่ทุกวันงานไม่ค้างนะคะ ชั้นที่4อันนี้เป็นชั้นที่4แล้ว พอแล้วมั้ง
ห้าห้าห้า
ลังละ 40พอละ โอเคไหม
เขามา85ไม่ใช่เหรอ
มันลงไม่ได้ มันแตกนะ ลังเราเยอะแยะ นะ เห็นไหม
ไม่ใช่
มันก็จะเกิน เธอจะพับฝานะนะ
ก็มัน85ก็อันนี้ ก็ใส่45อีกลังก็40
เอาหงายไปถ้างั้น เอาหงายไป ในนี้ก็จะมีตัวผักเคลด้วยนะคะ นี่ ก็จะเป็นผักเคลผสมนะ ทั้งปั่นทั้งผสมนะคะ แล้วก็มีน้ำใบเตย ด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งกะทิที่เราผสมลงไปนะคะ เป็นเนื้อกะทิบด กะทิบดนะคะ ทั้งมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ทั้ง มะพร้าวทึนทึกนะคะ อ้าว ลังนี้เป็นลังที่2นะคะ ดูสีผักนะคะ ผักนะคะ เราจะปั่นทั้งผักเคลนะคะ ทั้งน้ำใบเตยกะทิ ทั้งกะทิมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ที่เป็นเนื้อมะพร้าวทึนทึก ด้วยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนี่แบบกันไกลอยู่นี่ แบบเอาชนิดที่กะลาดำทั้งหวานทั้งมันมากนะ อันนี้ทำเสร็จเมื่อวานนะคะ ใหม่ๆเลย เราจะให้ดูถึงตอน ปิดกล่องอย่างดีนะคะ อันนี้เป็นชุดแรกของปีใหม่นะคะ ชุดแรกเลยนะคะ ส่วนอาทิตย์หน้าจะมี2ชุด ชุดละ100ก็200แพ็ค นะคะ แบบนี้นะคะ200แพ็ค จะไปที่โรงพยาบาลซินหลุยที่หนึ่ง แล้วก็ มีลูกค้ารับไปต่างจังหวัดอีกที่หนึ่งนะคะ ของที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ ลูกค้าเก่า เนาะ รับออเดอร์มาเรียบร้อยนะคะ ส่วนโรงงานนะคะ โรงงานนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะ เมื่อเช้ามา2โรงแล้วนะคะ ส่วนจำนวนนี้ เขาไปขออีกแจ้งมาทีหลังนะคะ แต่รู้แล้วว่าต้องส่งวันที่เท่าไหร่ เตรียมไว้เลยนะคะ ทุกปีเขาจะเอาเยอะมากนะคะ ตอนนี้กำลังผลิตเราก็ไปไหนไม่ได้เลย เสาร์อาทิตย์เราต้องทำนะคะ ไม่ได้หยุดเลยตอนนี้ นะคะ เดี๋ยวขอหาบับเบิ้ลอีกทีนึงนะคะ คนทำหาบับเบิ้ลอีกทีนึง เดี๋ยวรอนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นที่3นะคะ 30 3 6 10นะคะ ก็จะเป็น40แล้วก็จบ เดี๋ยวเราขอเอาไอ้ตัวแถมนี้ใส่ถุงนะคะ นี่นะคะ ส่วนขนมเรานะคะ ก็จะมี นี่คือออเดอร์ไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้เขาจองไว้หมดแล้วนะคะ ต้องส่งเย็นนี้นะ ต่อนะ ส่วนข้างนอกนะคะ อันนี้คือกำลังการผลิต อันนี้ยังเป็นทองพับเคียวอยู่นะคะ อันนี้จากแป้งที่ เดี๋ยวลูกค้าเมื่อกี้ให้ยายเขาทำต่อเนาะ คุณยายขยันมาก เดี๋ยวบ่ายนี้ขูดมะพร้าวต่อนะคุณยาย สู้ไม่สู้ ยายชม สู้ไม่สู้
สู้ๆค่ะ
โอเคค่ะ กำลังทองม้วนเมื่อกี้ช่วยกันทำทองพับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการทำทองม้วนรสกะทินะคะ เย็นนี้ออเดอร์ นี่รสกะทิหอมมาก งาดำ จุกๆนะคะ งาดำจุกๆ เอาราด เอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พลิกกลับหงายขึ้น โอ้ว้าว โอเค สองลังนะคะ กรุงเทพคริสเตียน เรียบร้อยพร้อมส่งนะคะ ก่อนเที่ยง ขอบคุณนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจ Facebook นะคะ ทองม้วนสาวภูไทหรือว่ามีช่องนะคะ YouTube ทองม้วนสาวภูไท ชาแนล นะคะทำสนุกสนุกนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตาม คลิป ว่าทำอะไรบ้างนะคะ แต่ละคลิปนะคะทำสนุกสนุกนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ